สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของ Am Saralatte ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงส่งท้ายปีให้กับทุกคนนะคะ โดยจะใช้ลัคนาราศีซึ่งจะใช้วันเกิดเดือนเกิดแล้วก็เวลาเกิดค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตนเองนะคะ แอมนะคะจะแปะภาพที่เป็นตารางสรุปเนาะไว้ใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถเข้าไปดู วันเวลาเกิดของตนเองได้ค่ะ แล้วก็จะทราบลัคนาราศีแล้วก็มาฟังคลิปของแอมค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทราบแล้วนะคะ เราก็จะไปฟังคลิปกันเลยค่ะ
ส่งท้ายปีลัคนาราศีมังกร ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ซึ่งตามพื้นดวงนะคะ จะเป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ แต่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้ได้มานะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ได้เงินนะคะ จากการเสี่ยงโชคค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะ ช่วยบอกทีนะคะ ค่ะไพ่ Lovely Black ใบแรกนะคะ บอกว่าคุณนะคะจะมีเกณฑ์ได้รับเงินช่วงนี้ค่ะ อาจจะเป็นโบนัสก็ได้นะคะ ช่วงสิ้นปี หรืออาจจะจับได้ของรางวัลนะคะ ชิ้นที่แบบเป็นเงินเป็นทองเนาะเงินขวัญถุง แล้วก็จะเป็นช่วงที่ชีวิตคุณนะคะ จะเดินทางมาถึงที่จุดเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะเป็นแบบ หยุดเหมือนเคลียร์อะไรสักอย่างเสร็จสิ้นไปนะคะ อาจจะหมดหนี้หมดสินหรืออะไรก็ตามค่ะ สิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะ ก็คือระวังนะคะที่จะมีเรื่องทะเลาะนะคะ ผิดใจกันนะคะ กับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เรียนก็ได้นะคะ หรือใครก็ตามนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวคุณเนาะ ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ เราจะไปดูไพ่อีกกองนะคะ จะเป็นไพ่ Six Candle นะคะ ที่จะบ่งบอกว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ไพ่ Six Candle นะคะ ใบแรกนะคะ จะ บ่งบอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คุณก็ควรที่จะต้องระวังเนาะบางทีอาจจะถูกแทงข้างหลังนะคะ หรืออาจจะแทงตรงๆเลยก็ได้ค่ะ จากลูกก็คือ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกผิดหวังนะคะ เจ็บใจแค้นใจนะคะ จาก สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดเนาะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็ให้ระวังนะคะสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยก็ได้นะคะ มันจะมี สิ่งที่คุณต้องแบบ อาจจะ concern นิดนึงเนาะอาจจะเคยระวังแล้วก็คืออาจจะแบบดูแลท่านเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่เนาะดูจากภาพนะคะ เป็นหญิงชรานะคะ ใส่ หูฟังนะคะ แล้วก็มีสายห้อยโทรศัพท์พร้อมกับกำไลทองค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้จับได้ของรางวัลชิ้นใหญ่ๆเนาะแบบดูมีค่ามีราคานะคะ อาจจะเป็นพวกไอทีหรือแบบเป็นทองก็ได้ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งข้างๆติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงนะคะที่ต้องระวังดวงยังไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คุณยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของความฝันค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะ ช่วยบอกทีนะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ใบแรกที่ Lovely Black บอกนะคะ จะเป็นช่วงที่ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องแบกรับภาระงานเยอะเนาะ บางทีอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีคุณต้องรีบเคลียร์งานนะคะ หรือปิดงบหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้เสร็จนะคะ หรือบางคนอาจจะใกล้ช่วงสอบนะคะ ก็เลยต้องแบกรับภาระหนักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ระวังนะคะ ความเครียดนะคะ ที่จะนำไปสู่การล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ ทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนะคะ ผิดหวังนะคะ หรือไม่ได้ดังใจเนาะ ยังไงก็ <laughs> อย่าตั้งความหวังไว้สูงนะคะ <laughs> ก็ให้ หวังได้ตามพอประมาณที่ตนเองแบบทำนะคะ ก็คือ เราหวังอย่างนี้เนาะ แต่ว่าแบบเราทำอะไรมาบ้าง เราก็ต้องดู based on การกระทำของเราค่ะ ค่ะ เราก็จะไปดูไพ่ขยะอีกนิดนึงเนาะ จากไพ่อีกชุดหนึ่งคือไพ่ Six Candle ค่ะ ค่ะ ไพ่ Six Candle ใบแรกนะคะ ก็บ่งบอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คุณนะคะจะเป็นช่วงที่ชีวิตเจอกับมรสุมนะคะ สิ่งต่างๆ อุปสรรคนานับประการนะคะ แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะคะ จากรูปนะคะ จะเห็นว่าคุณนะคะ ก็ได้มีการเตรียมพร้อมมาอย่างดีนะคะ อย่างน้อยคุณก็ยังใส่เสื้อกันฝนนะคะ รองเท้ากันฝนค่ะ แอมเชื่อนะคะ ว่าทุกคนนะคะจะสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีการแบบ ร่วมมือกับคู่แข่งนะคะ เพื่อที่จะรอดไปด้วยกันค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณนะคะอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะคะ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการค่ะ อาจจะต้องมีการลงทุนลงแรงนะคะ หรืออาจจะต้อง ซื้ออะไรบางอย่างมา เพื่อช่วยให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นค่ะ อย่างเช่นซื้ออุปกรณ์การเรียนเนาะเพื่อแบบ ให้มัน ช่วยในเรื่องสอบ หรือซื้อโน้ตบุ๊กใหม่มาทำงานนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีมีน ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ดวงค่อนข้างดีนะคะ การงาน การเรียนดี โชคลาภพอมีเข้ามาบ้างนะคะ เป็นเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
เราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะ ช่วยบอกทีนะคะ ค่ะไพ่ใบแรกของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะเป็นไพ่6ถ้วยค่ะ ค่ะสำหรับลัคนาราศีมีนเนาะใครที่แบบ หวังในเรื่องความรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนรักที่ดีนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เคย รู้จักมาก่อนนะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าแบบหวังรางวัลใหญ่ๆ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ คุณนะคะจะเป็นคนที่เนื้อหอมมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบใครๆกันนะคะ ก็จับตามองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนที่ไหนนะคะคุณ แล้วก็ ช่วงสิ้นปีนี้เนาะคุณก็จะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ Happy Ending นะคะ เป็นไพ่10ถ้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ไพ่ Six Candle เนาะว่าไพ่นะคะจะขยายว่ายังไงค่ะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะไพ่มันก็ขยายมาเนาะว่าไม่รู้ว่าตรงไหมนะคะ มันบอกว่า <coughs> คุณนะคะกำลังแบกรับภาระปัญหาอะไรอยู่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะมันคุณ รับบทหนักในชีวิตนะคะ จะแบบ มีงานเข้ามาเยอะ มีเรื่องเครียดเรื่องเรียนเรื่องสอบหรือปัญหาชีวิตต่างๆนานานะคะ ที่แบบ ทำให้คุณนะคะยังปล่อยวางไม่ได้เนาะ แต่ว่าด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีสติปัญญาที่ดีนะคะ มีความสามารถ มีแสงสว่าง มีกูรูที่ดี หรือมีผู้ ที่เป็นแบบผู้ชี้แนะแนวทางที่ดีนะคะ ก็ทำให้คุณนะคะสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆ หรือเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ แล้วก็ไพ่ยังบอกอีกนะคะว่าช่วงนี้นะคะให้คุณนะคะ แบบพยายามที่จะให้ทานนะคะ หรือแบบแบ่งปันคนอื่นนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีเมษช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษอารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ การงานก็ค่อนข้างหนักต้องเหน็ดเหนื่อยดิ้นรนเพื่อให้ได้มานะคะ แต่จะดีขึ้นค่ะ ระวังมีเกณฑ์สูญเสียเงิน มีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องรถค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะช่วยบอกทีนะคะ ค่ะใบแรกนะคะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะเป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีงานถาโถมเข้ามาหาคุณนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องสอบพร้อมๆกันหลายๆตัวนะคะ ช่วงสิ้นปีนี้นะคะ ที่ทำให้คุณแบบ เครียดมากเลยนะคะ แบบ อันนี้อาจจะแบบไม่สบายเนาะเครียดเกินไป <laughs> ค่ะแต่สุดท้ายนะคะ ผลออกมามันก็จะดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องคะแนนหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณ แบกรับหลายๆอย่างนะคะ พร้อมๆกันค่ะ เราจะมาเปิดไพ่อีกตัวหนึ่งเนาะไพ่ Six Candle นะคะ ขยายความค่ะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณคือต้องรับมือกับอะไรบางอย่างนะคะ ปล่อยมือไม่ได้เลยนะคะ คือแบบ ช่วงนี้ก็คือต้องเต็มที่ค่ะ ต้องลุยนะคะ ต้องตั้งใจค่ะ โดยมันอาจจะมีเหตุการณ์นะคะ ที่ไม่คาดคิดนะคะ อย่างอยู่ๆเช่นแบบลมพัดมาเทียนดับเลยนะคะ แบบ มันอาจจะมีบางจุดนะคะ ที่คุณไม่เข้าใจหรือมีบางเรื่องที่คุณแบบไม่เก่งไม่ถนัดนะคะ แนะนำนะคะ ให้ถามผู้รู้นะคะ ก็คือกล้าเนาะอาจจะถามเพื่อนถามคนรู้จักถามรุ่นพี่หรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่คุณแบบ เข้าใจว่าเขานะคะ เชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ให้ถามค่ะ และทุกอย่างนะคะ มันจะ มีทางออกของมันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีพฤษภช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณนะคะกำลังลุ่มหลงอะไรในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ แนะนำให้หมั่นทำบุญบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ คุณก็ยังมีเกณฑ์ได้เงินจากคนรักค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะจะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะช่วยบอกทีนะคะ ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ <coughs> ไพ่ใบแรกนะคะปองบอกว่าค่ะช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้องแบบมาก้มหน้าคิดเนาะว่า มันต้อง มีอะไรเสียต้องซ่อมแซมต้องเปลี่ยนใหม่นะคะสำหรับสิ้นปีนี้นะคะแล้วก็คุณนะคะก็กลับมาดูว่าคุณนะคะมีเงินเก็บเท่าไหร่เนาะจะใช้ได้เท่าไหร่ยังไง ซึ่ง ไพ่ใบนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่า คุณนะคะก็จะมีแบบต้องมานั่งเวทนะคะว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นค่ะช่วงนี้ค่ะ เราจะไปดูไพ่ขยายความนะคะอีกกองหนึ่งนะคะจะเป็นไพ่ Six Candle ค่ะ ค่ะไพ่ Six Candle นะคะบ่งบอกว่านะคะช่วงนี้นะคะ จะมีคนนะคะเตรียมการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะเพื่อรับมือกับคุณค่ะ ซึ่ง ถ้ามองจากไพ่ประกอบเนาะน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะว่าอาจจะวางแผนนะคะเซอร์ไพรส์ไปฮันนีมูนหรือว่าแบบ ใช้เวลาอยู่กับคุณนะคะเขาก็แบบ อยากจะมีช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ อาจจะมีการเซอร์ไพรส์มอบของให้นะคะอาจจะแบบมีการสารภาพรักหรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นโมเมนต์ดีๆ in love in love ค่ะ ค่ะชาวราศีลัคนาราศีพฤษภนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะขอบคุณค่ะ
ส่งท้ายปีลัคนาราศีมิถุนนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณนะคะต้องระวังสุขภาพของตัวคุณเอง และคนในครอบครัว คนโสดนะคะจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิต คนมีคู่ให้ระวังการมีปากเสียงทะเลาะกันค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะจะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะช่วยบอกทีนะคะ ค่ะไพ่ก็บอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคะคุณนะคะจะมี คนนะคะมายื่นถ้วยความรักให้กับคุณนะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้มาคนเดียวเนาะมันจะมากันแบบพร้อมๆกันหลายๆคนนะคะแล้วก็ คุณนะคะก็จะแบบคิดไม่ตกนะคะว่า จะรับดีไหม จะรับของใครดี หรือจะตอบปฏิเสธไปยังไงเนาะ เสน่ห์แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ประกอบกันนะคะว่ามันจะมีประเด็นอื่นเรื่องอื่นไหมคะ จากไพ่ Six Candle ค่ะ ค่ะ จากเรื่องต่างๆนะคะที่เข้ามานะคะที่แบบคุณไม่ได้คาดคิดเนาะ สิ่งที่มันแบบ คุณอาจจะสังเกตว่ามันอาจจะมีเข้ามาแบบ เห็นแล้วว่าเรื่องนี้มันน่าจะเข้ามาเนาะ แต่ว่า คุณก็แบบไม่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แล้วคุณก็คิดไปนะคะ มันก็เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งไพ่บอกนะคะว่าคุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือด่วนตัดสินใจนะคะ กับสิ่งนั้นนะคะ ให้หยุดก่อนนะคะ ใช้สตินะคะ แล้วก็ลองปรึกษานะคะ คนที่เขารู้นะคะ เพื่อหาทางออกที่แท้จริงค่ะ อย่างเมื่อกี้เนาะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอาจจะมีคนเข้ามาหลายๆคนนะคะ ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ คุณอย่าเพิ่งรีบ ตัดสินใจนะคะ คุณลองที่จะคิดดีๆก่อนนะคะ ว่าจะตอบกลับไปยังไงค่ะ ค่ะ คนที่เลือกลัคนาราศีเมถุนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีกรกฎค่ะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ โดยช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่มีทั้งคนรักและคนเกลียดคุณนะคะ คนโสดก็จะมีคนเข้ามาแต่แนะนำให้ดูๆกันไปก่อนค่ะ อย่ารีบ คนมีคู่ก็ให้ใจเย็นๆนะคะ คิดก่อนพูดค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะ ที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะ ช่วยบอกทีนะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณนะคะจะเป็นคนที่ เก่งเนาะ แบบโดดเด่น มีความสามารถนะคะ เป็นที่รู้กันของคนทั่วไปนะคะ ว่าช่วงคุณนะคะ แบบเก่ง ดูดี มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ปิดกั้นตนเองนะคะ จากสังคมภายนอกนะคะ แบบช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ คุณเหมือนไม่อยากคุยกับใครนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ ก็คือแบบคุณอาจจะต้องอยู่แบบ โดดเดี่ยวสิ้นปีนะคะ ไม่ค่อยมีใครมาแบบ ให้ของขวัญอะไรแบบ Happy New Year กับคุณเท่าไหร่เนาะ แบบเนื่องจากคุณแบบค่อนข้างจะสันโดษเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูไพ่ขยายนะคะ โอเคค่ะ จากไพ่ Six Candle ค่ะ ค่ะ ไพ่ขยายของลัคนาราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้นะคะ มันจะมีเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้คุณแบบไม่คาดคิดเนาะ แบบอยู่ๆเดินไปมีเหตุการณ์นะคะ เช่น ไปกับคนนู้น อาจจะไปกับเด็กกับแฟนก็ได้ แล้วแบบ มีเหตุการณ์แบบฝนตก ต้องหาที่พักกระทันหันนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็ มันอาจจะมีช่วงที่ทำให้คุณกับเขานะคะ เป็นช่วงที่แบบ ได้เห็น ถึงความเซ็กซี่ของกันและกันนะคะ แล้วนำไปสู่ช่วงที่แบบคุณสองคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วง in love หรือมีอะไรกันนะคะ ก็คือ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์ที่มันเอื้ออำนวยในการเสียตัวเนาะ ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ระวังค่ะ ค่ะ มันอาจจะมีจังหวะอะไรแบบนี้นะคะสำหรับช่วงสิ้นปีนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีสิงห์ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เป็นช่วงที่คุณนะคะจะมีความคิดใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ช่วงนี้ยังมีคนอิจฉาคุณอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะ ที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะ ช่วยบอกทีนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองถึงอนาคตเนาะบางทีอาจจะมีแผนปีหน้าแล้วนะคะ แบบเตรียมพร้อมมากเลยค่ะว่าปีหน้าฉันจะต้องทำอะไรยังไงนะคะด้วยความที่คุณค่อนข้างจะเป็น perfectionist เนาะคุณก็จะได้ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คาดหวังนะคะ ในสิ้นปีนี้ค่ะ อาจจะเป็นผลมาจากการที่คุณวางแผนแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็จะเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยเงินทองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลิศนะคะเพียบพร้อมมากค่ะ ช่วงสิ้นเดือนนะคะ ก็เรามาดูไพ่ขยายอีกทีนะว่ามันจะมี detail อะไรจากไพ่ Six Candle ค่ะไพ่ Six Candle นะคะ ก็มองบอกว่านะคะว่าเป็นช่วงนี้นะคะ คุณก็ยังที่จะต้อง ขยันนะคะหมั่นเพียรฝึกซ้อมนะคะ หรือแบบเตรียมพร้อมนะคะ จะเป็นรูปแบบเด็กฝึกกีตาร์เนาะ ซึ่งบางทีนะคะ คุณอาจจะต้องแบบวางแผนควบคุมไม่ใช่แค่ตัวคุณเองนะคะ ที่เตรียมพร้อมคุณอาจจะต้องวางแผนจัดการชีวิตคนอื่นด้วยค่ะ เพื่อที่แบบ คุณนะคะจะได้แบบไปถึงทางที่คุณต้องการเนาะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี power นะคะ แล้วก็ด้วยความที่คุณนะคะ อาจจะแบบ เหน็ดเหนื่อยวางแผนเป็นทำตัวเป็นผู้ใหญ่แบบมหาศาลในช่วงที่ผ่านมานะคะ ช่วงสิ้นปีนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่คุณแบบอยากจะรีแลกซ์บ้างนะคะทำตัวกลับไปเป็นเด็กหรือกลับไปเป็น4ครั้งนะคะ <laughs> อันนั้นเป็นเพลงเนาะค่ะประมาณนี้อะค่ะ ก็คือคุณนะคะ ก็อาจจะอยากกลับไปพักผ่อนทำตัวแบบเด็กๆในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์กันได้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีกันนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ซึ่งช่วงนี้นะคะจะเป็นเกณฑ์ที่คุณได้เจอกับกลุ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ได้พูดคุยกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณได้ติดต่อครอบครัวบ่อยๆค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะจะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะช่วยบอกทีนะคะ ค่ะชาวลัคนาราศีกันคะช่วงนี้นะคะช่วงสิ้นปีเนาะคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่ง คุณอาจจะต้องมีการแบบเตรียมทำงานล่วงหน้านะคะหรือวางแผนการไว้นะคะสำหรับการเดินทางของคุณนะคะจะต้องเพียบพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะคะแล้วก็ คุณจะได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะหรือคนที่คุณรักค่ะมาดูไพ่ขยายกันนะคะว่าไพ่ Six Candle เนาะจะบ่งบอกว่าช่วงสิ้นปีจะเป็นยังไงค่ะ จากไพ่ Six Candle นะคะบ่งบอกนะคะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะคุณนะคะได้ใช้ความมุ่งมั่นนะคะต่อสู้ดิ้นรนนะคะทุ่มเทนะคะ ทุกอย่างนะคะเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการเนาะ ซึ่งมันถึงเวลาแล้วนะคะแบบตาชั่งทำการนะคะสิ่งที่คุณทำนะคะ <coughs> มันจะส่งผลในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะโดยมันอาจจะมาในรูปของการมีเงินนะคะโบนัสนะคะผลตอบแทนหรืออะไรก็ตามที่คุณหวังผลอยู่นะคะมันจะเข้ามาตามที่คุณต้องการค่ะยินดีด้วยนะคะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีตุลนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตเข้ามา เป็นช่วงที่มีเกณฑ์พักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะจะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะช่วยบอกทีนะคะ ค่ะชาวลัคนาราศีตุลคะช่วงนี้นะคะมันจะมีช่วงที่แบบว่า คุณนะคะจะต้องมีเหตุการณ์งานเลี้ยงเข้ามาต่างๆเต็มไปหมดเลยนะคะงานสังสรรค์นะคะแต่ว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าทำไมคุณถึงแบบ อยากจะอยู่คนเดียวเนาะอยากจะอยู่เงียบๆนะคะแล้วก็คนอื่นนะคะก็สงสัยนะคะว่าทำไมคุณแบบ ไม่มาอยากมาร่วมสนุกกับเราหรออะไรอย่างนี้ค่ะเราจะมาดูไพ่ขยายเนาะจะมีเรื่องอื่นอีกไหมนะคะจากไพ่ Six Candle ค่ะ ค่ะชาวลัคนาราศีตุลค่ะไพ่นะคะบางบอกไว้นะคะว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้อง มีเรื่องให้คิดนะคะแบบ คิดไม่ออกนะคะว่าจะไปทางไหนดีนะคะบางคนอาจจะมีเงินเก็บเนาะแล้วแบบคิดไม่ออกจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดดีนะคะจากภาพหรืออาจจะเป็นแบบ เลือกเรียนสาขาไหนไปต่อทางไหนนะคะหรือว่าจะซื้ออะไรดีช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะมีแบบงานเฉลิมฉลองนะคะ มีการตัดเค้กนะคะ การกินสังสรรค์ปาร์ตี้ร่วมกันนะคะ รวมไปถึงนะคะจะมีคนนะคะมามอบของขวัญให้คุณเนาะ อาจจะเป็นทั้งแบบเชิงเพื่อนหรือว่าเชิง เป็นพิเศษ specialist คนรักคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีพิจิก ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 จะมีเกณฑ์มีเงินเข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะมาจากสามีหรือลูกหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเหน็ดเหนื่อยเพื่อเพื่อนฝูงของคุณค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะ ที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะ ช่วยบอกทีนะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ คุณอาจจะเป็นจังหวะชีวิตของคุณเนาะ ที่คุณมันยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ คือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีตัวเลือกในชีวิตเยอะนะคะ อาจจะเป็นทั้งคนทั้งงานที่เที่ยวหรือแบบ สินค้าสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คือคุณน่ะมีกำลังซื้อ มีความสามารถที่จะไป มีหลายๆอย่างที่เพียบพร้อม แต่คุณเลือกไม่ได้ เลือกไม่ถูกประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ ซึ่ง ช่วงนี้เนาะคุณอ่ะ ถ้าเป็นไพ่นะคะ อาจจะเป็นไพ่บ่งบอกว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ไปต่างประเทศ แต่ช่วงโควิดอย่างนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะไปไหนดี <laughs> ลัคนาราศีพิจิกค่ะ เรามาดูไพ่ขยายกันดีกว่าค่ะ จากไพ่ Six Candle ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สำหรับ ใครนะคะที่แบบยังโสดนะคะ ก็อาจจะไม่ตรงกับ อาจจะไม่มี ไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อหาที่ของคนที่มีคู่แล้วค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ก็ อยากจะให้ระวังเนาะว่าช่วงนี้นะคะ ก็ ดูแลหัวใจคนรักของคุณดีๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์นะคะ คนข้างนอกนะคะ ที่จ้องจะแย่งแฟนคุณนะคะ แบบ ยังไงอะก็ให้ ไม่ได้แบบให้ระแวงเนาะ แต่แบบ อยากจะให้ คุณดูแลใส่ใจแฟนของคุณเป็นพิเศษอะค่ะ ช่วงนี้เพื่อลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ยังไงนะคะ คุณก็เป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ ดีพร้อมทุกอย่างนะคะ เหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำออกมาแล้วเนาะ แอมเชื่อว่าทุกคนนะคะจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองค่ะคนที่ใช่ก็คือคนของเรา ยังไงก็ต้องเป็นคนของเราเนาะคนที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่คนของเราอะไรที่มันไม่ดีมันก็ออกไปส่วนอะไรที่มันดีมันใช่มันก็ต้องอยู่กับเราค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ดวงส่งท้ายปีลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ เป็นช่วงที่คุณนะคะจะปลีกวิเวกออกมานะคะ อยู่คนเดียวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือจะมีเซนส์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังมีเกณฑ์เสียเงินค่ะ
ค่ะเราก็จะมาต่อกันที่ไพ่นะคะที่จะบอกว่า ดวงของคุณนะคะช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะคะจะเป็นยังไงค่ะ ไพ่ Lovely Black ค่ะช่วยบอกทีนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะช่วงสิ้นปีนะคะ คุณจะต้องระวังนะคะมันจะมีคนที่คิดเจ้าเล่ห์มุ่งร้ายใส่ร้ายจ้องจะเอาเปรียบคุณนะคะแต่ว่า แอมก็เชื่อนะคะว่าทุกคนนะคะก็รู้อยู่แล้วแหละเนาะว่าจะเป็นใครเนาะก็แบบเตรียมพร้อมรับมืออยู่แล้วนะคะแบบเขามากันหลายๆคนแต่ว่าเรานะคะ มาคนอยู่คนเดียวเนาะแต่พร้อมรับมือกับทุกคนค่ะ ซึ่งแอมเชื่อว่าจะมีคนนะคะที่จะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวนะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ดีเหมือนกันเนาะเราไปดูไพ่ขยายอีกทีนะคะไพ่ Six Candle ค่ะ ค่ะลัคนาราศีธนูนะคะช่วงนี้นะคะไพ่บ่งบอกว่า คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะชีวิตเนาะมันเกมมันพลิกหรืออะไรก็ตามนะคะที่ทำให้คุณนะคะเป็นคนที่ มีข้อต่อรองที่เหนือกว่าแบบ เหมือนคุณกุมเกมที่คุณกำลังแข่งขันอยู่นะคะแบบถือกุญแจอยู่นะคะกับอีกคนที่เป็นคู่แข่งของคุณนะคะคือคุณที่สามารถที่จะ เอาชนะก็ได้หรือไม่เอาชนะก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะซึ่งไพ่บ่งบอกว่าหยุดก่อนนะคะหยุดก่อนใจเย็นๆค่ะ ซึ่งไพ่บ่งบอกนะคะว่าอย่าเพิ่งที่จะไป เอาชนะเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นนะคะทุกคนแล้วก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ ซึ่งไพ่นางฟ้านะคะก็ ขึ้นมานะคะบ่งบอกนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดานะคะยังคงดูแลปกป้องรักษาคุณอยู่นะคะแอมเชื่อว่าถ้าเราทำดีเนาะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองค่ะ ค่ะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันได้นะคะขอบคุณค่ะ